Good morning, everyone. Welcome back to English class with Teacher Pen นะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะคะในเรื่องของประโยคถามตอบการทำกิจกรรมยามว่างต่างๆนะคะ พบกันเป็นครั้งที่ 48 แล้วค่ะ อีกไม่กี่ครั้งเราก็จะได้พักสายตากันบ้างแล้วนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนอื่นๆนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปพักด้วยเนาะเราก็จะมาทำแบบฝึกในหน้า 61 กันค่ะ วันนี้ไม่ใช้หนังสือเรียนนะคะ เราจะใช้แบบฝึกหัดในหน้าที่ 61 กันนะคะ Open the page number 61 นะคะ มาดูประโยคกันค่ะ ในภาพมีทั้งหมด 6 ภาพด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เป็นภาพเงาค่ะ What is she doing? เขาถามว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เด็กๆ น่าจะได้คำศัพท์กันแล้วเนาะ She is cooking เขียน cooking ลงไปค่ะ She is cooking. ข้อที่ 2 ค่ะ What is he doing? What is he doing? เขากำลังทำอะไรคะภาพนี้ He is taking photo. Photo. ข้อที่ 3 ค่ะ What is he doing? What is he doing? เขากำลังทำอะไรคะ He in play oh he is playing badminton แบบนี้ค่ะ Number four. What is she doing? What is she doing? เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆ She is dancing กำลังเต้นอยู่เลย Dance เราตัด e ออกไปแล้วเติม ing นะคะ สะกดแบบนี้นะ D A N C เติม ing ได้เลย ข้อที่ 5 ค่ะ What is he doing? What is he doing? What is he doing คะเด็กๆ เขากำลังทำอะไร He is reading. He is reading. และข้อสุดท้ายค่ะ What are they doing คะเขามีสองคนนะใช้ they นะ What are they doing? ตอบเลย They are playing football. Football. They are playing football แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ง่ายๆ สั้นๆ ใช้เวลา 3 นาทีนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ค่ะ ถ่ายภาพพร้อมกับถ่ายภาพตัวเองกับผลงานนะคะ ถ่ายรูปลงในอัลบั้มไลน์ที่คุณครูสร้างให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว See you next time. Goodbye ค่ะ